สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะมาทำเมนูคัพเค้กใบเตยสูตรนึ่งกินกันค่ะ เริ่มจากนำใบเตยใส่เครื่องปั่นตามด้วยน้ำเปล่านะคะ แล้วก็กดปั่นให้ละเอียดเลยค่ะ เมื่อปั่นเสร็จแล้วก็นำใบเตยมากรองก็จะได้น้ำใบเตยแบบนี้นะคะ ต่อมาก็ใช้แป้งเค้กตามด้วยเบกกิ้งโซดาแล้วก็ผงฟูร่อนแป้งแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นก็ตักน้ำใบเตยใส่ถ้วยนะคะ ตามด้วยน้ำตาลฮาฟ เกลือค่ะ แล้วก็กะทิธัญพืชนะคะ แล้วก็ตีให้เข้ากันค่ะ เมื่อตีเข้ากันแล้วก็นำน้ำใบเตยเนี่ยไปเทใส่ในแป้งเค้กนะคะ เทใส่ลงไปแบบนี้เลยค่ะทุกคน นี่ตามด้วยน้ำมะนาวนะคะ เมื่อผสมแป้งเข้ากันแล้วเนี่ย เราก็แรปแป้งพักทิ้งไว้ สามสิบ นาทีนะคะ เมื่อครบเวลาแล้วก็เตรียมตัวนำไปหยอดเลยค่ะ ถ้วยที่เลือกใช้ก็จะเป็นถ้วยอลูมิเนียมแล้วก็ถ้วยกระดาษนะคะ จากนั้นก็นำไปนึ่งใช้เวลา สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีค่ะ สุกแล้วค่ะทุกคน หอมมากเลยค่ะ หอมใบเตยมากๆเลยนะคะ เนื้อเค้กนุ่ม